ตัวสุดท้ายแล้วก็คือท่อนะครับ ท่อของ HKS Made in Japan นะครับ สวัสดีครับ พบกับพี่ปั๊มนะครับ กับ sorservice แม็กไทยกรุ๊ปหาดใหญ่ วันนี้พี่ปั๊มมี Fortuner Full Set นะครับ ขอบอกเลยคันนี้สุดสเต็ปโหลดหน้านิ้วครึ่งหลังนิ้วครึ่งนะครับ มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ คันนี้ก็ยังเป็นล้อลายยอดฮิตเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็น Wake VF04 SUV นะครับ 29 นิ้วนะครับ Offset 15 รัดด้วยยาง Toyo Tire 265 50 20 นะครับ ชุดเขาเรียกว่าชุด Happy Meal เลยณตอนนี้นะครับ ก็คือใครๆมาก็ต้องขอเป็นเซตนี้นะครับ คันนี้โหลดด้วยชุดโช้ค PROFENDER เหมือนเดิมหน้า Queen หลัง PIGGYBACK นะครับ สเต็ปต่อมาก็คือสปริงโหลดหลังก็จะเลือกเป็นตัวนี้นะครับสปริง OZY พี่อ้ำขอนั่งแล้วกันนะ สปริง OZY นะครับโหลดนิ้วครึ่งถัดมาอีกก็จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วก็คือท่อนะครับท่อของ HKS Made in Japan นะครับตรงรุ่น Fortuner ปลายคาร์บอนเรียบร้อยสวยงาม เดี๋ยวไปชมกันหลังจากการติดตั้งนะครับ บ๊ายบายแวปึ่ง ครับ Fortuner 2018 คันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับทรงโหลดหน้านิ้วครึ่งหลังนิ้วครึ่งนะครับ คันนี้ ไล่เรียงสเต็ปของรถอีกครั้งนะครับ ก็คือจะมีเป็นล้อเวก VF04 SUV นะครับ 20 กว้าง 9 นิ้ว Offset 15 รัดด้วยยางโตโย 265 50 20 ST3 นะโหลดด้วยโช้ค PROFENDER หน้า Queen หลัง PIGGYBACK นะครับสปริงจะเป็น OZY ตัวโหลดนะครับ ก็จะได้ทรงแบบนี้เลย ลองชมได้ครับ หลังจากชมทรงรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ยังมีอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่ยังไม่ได้บอกไปก็คือจะเป็นท่อ HKS นะครับปลายคาร์บอน คันนี้แต่งครบครับ Full set ครับแม็กยางโช้คท่อเรียบร้อย ครบสูตร ครับยังไงก็พี่ปั๊มขอฝากเพจร้านนะครับ sorservice แม็กไทยกรุ๊ปนะครับFacebook YouTube เชิญชมผลงานได้ตามหน้าเพจนะครับ ติดต่อสอบถามตาม inbox เพจได้เลย เดี๋ยวพี่ปั๊มจะมีแอดมินคอยตอบ หรือไม่ก็พี่ปั๊มจะเป็นคนตอบเองนะครับ ยังไงคลิปนี้ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย